ครูเต้ยโพสต์ขอโทษน้องตั้งใจลูกสาว ที่ผ่านมาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติ หลังจากที่ครูเต้ย อภิวัฒน์บุญอเนกครับนักร้องหนุ่มชื่อดังทำเซอร์ไพรส์เปิดตัวน้องตั้งใจลูกสาววัยหนึ่งขวบ กลางงานมีตติ้งวันเกิดพร้อมกับภรรยาอย่างขนม ศศิกานต์ท่ามกลางความฮือฮาและตกใจอย่างหนักของแฟนเพลง ตามที่เสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านั้น ล่าสุดคุณพ่อลูกหนึ่งก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดซึ้งขอบคุณแฟนๆที่ส่งคำอวยพรมาให้น้องตั้งใจกันอย่างมากมาย พร้อมกับถือโอกาสขอโทษลูกสาวที่ตนเองไม่เข้มแข็งพอทำให้ที่ผ่านมาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไป โดยระบุข้อความว่าขอบพระคุณทุกคำอวยพรที่มีให้น้องตั้งใจด้วยนะครับ ที่ผ่านมาพ่อทำให้หนูไม่ได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติ ต่อไปนี้เราจะได้ออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆนะลูก พ่อขอโทษนะครับ ที่ผ่านมาพ่อไม่เข้มแข็งพอ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักร้องหนุ่มกันอย่างล้นหลาม